ู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถและโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถสอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่172 ต้นทางสถานีสุไหงกอลบสุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตน์ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดาทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐมสถานีสาลายา สถานีบางบำรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีกขอขอบคุณค่ะ lớp nửa lớp nửa cắt hai ạ, coi đơn 72 ạ, đơn 72 bỏ 2 5 ạ, đơn 72 bỏ 2